สวัสดีค่ะ ดรชุติมันบุญนวลค่ะ วันนี้จะมาสรุปทบทวนในหัวข้อที่เกี่ยวกับต้นทุน ภาษีมูลค่าเพิ่ม และก็เงินสดย่อยนะคะ มาเริ่มต้นทบทวนเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับต้นทุนกันนะคะ เมื่อพูดถึงต้นทุน ต้นทุนก็คือค่าใช้จ่าย ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ก็คือต้นทุนคงที่และต้นทุนผันแปร ในส่วนของต้นทุนคงที่ก็คือต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในจำนวนที่แน่นอน ไม่เปลี่ยนแปลงตามจำนวนหน่วยขายหรือหน่วยผลิต ดังที่แสดงดังกราฟนะคะว่าไม่ว่าจะผลิตศูนย์หน่วยหรือไม่ผลิตเลย หรือจะผลิตห้าร้อยหน่วยหรือจะขายอยู่ในปริมาณห้าร้อยหน่วย ก็จะมีต้นทุนคงที่อยู่ที่ สามพัน บาทเท่าเดิม ซึ่งต้นทุนผันแปรได้แก่ต้นทุนที่ผันแปรเปลี่ยนแปลงไปตามปริมาณการขายหรือการผลิตเห็นได้ชัดจากกราฟเช่นกันนะคะว่าถ้าไม่ขายหรือไม่ผลิต ต้นทุนผันแปรจะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าขายหรือผลิตเพิ่มขึ้น ต้นทุนผันแปรก็จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนหน่วยขายหรือหน่วยผลิตนะคะ และเมื่อรวมต้นทุนคงที่และต้นทุนผันแปร เราจะเรียกว่าต้นทุนรวม แต่ต้นทุนรวมจะเริ่มคำนวณจากต้นทุนคงที่ และค่อยๆเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนของต้นทุนผันแปร ในการจำแนกต้นทุน จะเริ่มจากการรวบรวมต้นทุนที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นบ้าง และลำดับต่อไปก็จะเป็นการจัดสรรต้นทุน เพื่อเข้าสู่วัตถุประสงค์ของต้นทุนที่ต่างกัน ในการจำแนกต้นทุนอาจจำแนกได้หลักๆว่าเป็นต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการผลิต และต้นทุนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการผลิต ต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการผลิตก็จะประกอบด้วยวัตถุดิบทางตรง แรงงานทางตรง และค่าใช้จ่ายในการผลิต ซึ่งวัตถุดิบทางตรงก็คือวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต และก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของสินค้า เช่นในการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูป วัตถุดิบทางตรงก็คือผ้า ค่าแรงงานทางตรงหมายถึงต้นทุนค่าแรงของคนงานที่ใช้ในการผลิตโดยตรง เช่นเดิมค่ะในการผลิตสินค้าสำเร็จรูป ค่าแรงงานทางตรงได้แก่ค่าแรงงานของคนงานในการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูป ค่าใช้จ่ายในการผลิตก็คือต้นทุนในการผลิตหรือค่าใช้จ่ายในการผลิตที่เกิดขึ้นในโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งค่าใช้จ่ายในการผลิตจะประกอบด้วยค่าใช้จ่ายหลายชนิด คือวัตถุดิบทางอ้อม คือวัตถุดิบที่ไม่ใช่ส่วนประกอบหลักของสินค้าสำเร็จรูปและมีมูลค่าที่ไม่สูงมากเช่นด้ายตะปูเข็ม ค่าแรงงานทางอ้อมคือค่าแรงงานที่ไม่ได้ใช้ในการผลิตสินค้าสำเร็จรูปโดยตรงยกตัวอย่างเช่น เงินเดือนหัวหน้าคนงานค่ารปภหรือค่าพนักงานทำความสะอาด ค่าใช้จ่ายในการผลิตในโรงงานหมายถึงค่าใช้จ่ายต่างๆในกิจการของอุตสาหกรรมในโรงงานที่จ่ายไปเพื่อการผลิตสินค้าในโรงงานอย่างเช่นค่าเช่าโรงงานค่าเสื่อมราคาโรงงานเป็นต้นนะคะ ในส่วนของต้นทุนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการผลิตก็จะประกอบด้วยค่าใช้จ่ายในการขายและค่าใช้จ่ายในการบริหาร จากรูปเราจะเห็นได้ชัดนะคะว่าค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนมาจากการซื้อวัตถุดิบมาจากค่าแรงงานทางตรงค่าใช้จ่ายในการผลิตซึ่งเมื่อนำวัตถุดิบทางตรงไปใช้ในการผลิต โดยมีค่าแรงและค่าใช้จ่ายในการผลิตเกิดขึ้นก็จะกลายเป็นงานระหว่างผลิตและก็จะเป็นสินค้าสำเร็จรูปซึ่งสินค้าสำเร็จรูปก็คือต้นทุนขายเมื่อเกิดการขายสินค้านะคะ ในธุรกิจการผลิตจะต้องจัดทำงบต้นทุนการผลิต เพื่อที่จะนำข้อมูลต่างๆไปใช้ในงบกำไรขาดทุนและงบแสดงฐานะการเงินต่อไป ต่อไปจะสรุปในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Value Added Tax ก็เลยกลายเป็นตัวย่อว่า วี เอ ที หรือที่เราเรียกกันว่า แวต นะคะเป็นภาษีที่เก็บจากการขายสินค้าหรือการให้บริการอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มที่ผู้ประกอบการจดทะเบียนจะต้องเรียกเก็บจากผู้ซื้อสินค้าหรือบริการในปัจจุบันอยู่ในอัตราที่ร้อยละเจ็ดนะคะ ในการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มก็จะคือภาษีขายหักภาษีซื้อ ภาษีขายก็จะคำนวณจากการที่ผู้ประกอบการขายสินค้าให้กับลูกค้าและภาษีซื้อก็จะคำนวณจากการที่ผู้ประกอบการซื้อสินค้ามานะคะ ซึ่งมีโอกาสที่ผู้ประกอบการจะต้องนำจ่ายค่าภาษีมูลค่าเพิ่มและขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มจากสรรพากร ในกรณีที่จะต้องจ่ายเพิ่มคือในเดือนนั้นภาษีขายมากกว่าภาษีซื้อแต่ถ้าหากได้ขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มในเดือนนั้นคือผู้ประกอบการมีภาษีขายน้อยกว่าภาษีซื้อ ในการคำนวณภาษีซื้อภาษีขายหรือการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มมีอยู่ด้วยกันสองวิธีก็คือราคาสินค้ารวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วกับราคาสินค้าที่ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มการคำนวณก็ง่ายๆค่ะถ้ารวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็นำราคาขายไปคูณด้วยเจ็ดส่วนร้อยเจ็ดหากราคาสินค้ายังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็คูณด้วยอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดส่วนร้อยเลยนะคะดังตัวอย่างค่ะดูตัวอย่างที่หนึ่งในกรณีที่ ขายสินค้าหรือราคาสินค้าที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วยกตัวอย่างนะคะบริษัทขายสินค้าที่รวมภาษีแล้วมีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทเมื่อรวมภาษีแล้วในการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มก็เอาราคาสินค้า หนึ่งหมื่น บาทคูณด้วยเจ็ดหารด้วยหนึ่งร้อยเจ็ดก็จะเป็นราคาภาษีมูลค่าเพิ่มที่ หกร้อยห้าสิบสี่บาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ดังนั้นค่าสินค้าสุทธิก็คือ หนึ่งหมื่น บาทหักด้วยภาษีมูลค่าเพิ่มค่าสินค้าสุทธิก็คือ เก้าพันสามร้อยสี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ซึ่งในการจ่ายค่าสินค้าครั้งนี้จะจ่ายรวม หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าหากว่าในกรณีราคาสินค้ายังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มตัวอย่างเดิมค่ะขายสินค้าในราคา หนึ่งหมื่น บาทแต่เป็นสินค้าที่ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มก็นำราคาสินค้าค่ะ หนึ่งหมื่น บาทคูณด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดส่วนร้อยก็จะได้ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดร้อย บาทในกรณีนี้จะจ่ายค่าสินค้ารวมทั้งหมดคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท ในหัวข้อต่อไปคือเรื่องเงินสดย่อยเงินสดย่อยคือจำนวนเงินสด ที่จัดสรรไว้จำนวนหนึ่งกิจการกำหนดไว้จ่ายค่าใช้จ่ายที่มีจำนวนไม่มากนัก ซึ่งไม่สามารถจ่ายเป็นเช็คได้หรือไม่สะดวกในการเขียนเช็คสั่งจ่าย ซึ่งเมื่อเกิดรายการนั้นขึ้นแล้วเนี่ยกิจการมีความจำเป็นที่จะต้องรีบจ่ายในทันที เงินสดย่อยมีประโยชน์ก็คือเป็นการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับรายจ่ายเล็กๆน้อยๆและเพื่อช่วยประหยัดการใช้เช็ค ประหยัดเวลาในการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่มีจำนวนเล็กน้อยเพราะจะรวบรวมบันทึกครั้งเดียวก็คือเมื่อผู้รักษาเงินสดย่อยเบิกเงินชดเชย ช่วยให้กิจการสามารถหลีกเลี่ยงการเก็บเงินสดไว้ในมือที่มากเกินไป ในการทบทวนวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ